ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ. บัรยากาศยามค่อยค่ำยามแลงแบบนี้อยู่ตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ มื้อนี้จะพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศยามค่ายแลงของโมงเร่งด่วน หลายๆ คนกำลังจะเดินทางกลับบ้านกลับเฮือนในเวลานี้นำกันเนาะ นี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศอยู่ถนนสามแสนไทนั่นเอง ที่จะมุ่งหน้าออกไปใส่ถนนแคมของ หรือว่าไปใส่ถนนท่าเดื่อก็ได้คือกันเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนชมภาพบรรยากาศภายบริเวณแถวเส้นทางนี้ออกไปฮอดสีหอมพุ้นนำกันเนาะ ว่าจะมีภาพบรรยากาศเป็นแนวใดในระยะเวลาเร่งด่วนแบบนี้ บวกกับมื้อนี้ท้องฟ้ากะสีครึ้มๆ เหมือนว่าฝนจะตกมาแล้วเนาะ เพราะว่าในตอนบ่าย 3 โมงที่ผ่านมาเองเนาะ ได้มีแจ้งการออกมาจากกรมอุตุนิยมแห่งชาติเนาะ เพิ่นได้แจ้งการมาว่าจะมีฝนตกฟ้าคะนอง ท้องฟ้าเหลื่อมในบางท้องถิ่นอยู่ทั่วประเทศลาวเลยเนาะ นี่เนาะ อันนี้ก็จะแม่นเป็นโฮงเฮียนกิตติศักดิ์นานาชาติเนาะ ทางด้านหน้านี่เป็นโฮงเฮียนระดับนานาชาติเนาะ เดี๋ยวจะโค้งขึ้นไปเลี้ยวเนาะ เข้าวงเวียน จะขึ้นไปทางก้ำซ้ายมือเนาะ ออกไปใส่ทางด้านเทิงถนนแคมของพุ้นเนาะ แล้วจะได้เห็นภาพบรรยากาศอีกมุมหนึ่งในบริเวณถนนเส้นทางดังกล่าวนี้ ก็ได้เห็นได้ว่าเนาะ การสัญจรแม่นมีความบางหูบางตาไปได้ในระดับหนึ่งเนาะ ถ้าเทียบใส่แต่ก่อน เพราะว่าในระยะนี้เอง ก็คือดังข่าวที่ทุกคนได้ฮู้กันนั่นแหละเนาะ ว่า สปป ลาวเฮามีวิกฤตเกี่ยวกับน้ำมันบ่เพียงพอเนาะ น้ำมันเชื้อไฟนี่บ่เพียงพอกับความต้องการของประชาชนในระยะหนึ่งเนาะ จนมาฮอดทุกมื้อนี้ แต่ว่าบ่ได้ถึงขั้นวิกฤต ถึงขั้นว่าขาดแคลนเอาแท้เอาว่าเนาะ บ่ได้ถึงขั้นแบบว่าบ่มีขายเลยเนาะ แต่ว่ามันมีขายเนาะ แต่ว่ามันจะหลุดน้อยลงจากแต่เก่าเนาะ จากแต่เก่าที่เคยสามารถตอบสนองให้ประชาชนเนาะ ที่ชมใช้ได้เต็มที่ แต่ว่ามาฮอดปัจจุบันนี้มีหลุดลงเนาะ หลุดลงแต่เก่าหน่อยหนึ่งเนาะ กะสิว่าหน่อยบ่ มันกะเติบหนึ่งได้เนาะ ถ้าว่าเทียบใส่แต่เก่าจากตัวเลขที่เพิ่นได้เปิดเผยให้ได้เห็นในข่าวโซเชียลที่เพิ่นได้นำเสนอในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ กะเห็นได้ว่าเป็นตัวเลขที่เป็นตาย้านหลายเนาะ ไป เดี๋ยวจะพาทุกคนเบิ่งภาพบรรยากาศในช่วงระยะนี้ไปจนเรื่อยๆ เนาะ จนฮอดสีหอม ออกไปใส่แถวพุ้นแหละ โฮงกายศิลป์พุ้นเลยเนาะ เส้นทางดังกล่าวนี่ ถ้าว่าเว้าว่าเป็นเส้นทางหลีกเลี่ยงของการสัญจรได้บ่ ก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าเส้นทางดังกล่าวนี่สามารถหลีกเลี่ยงเส้นทางหลักก็คือถนนไกสอนพมวิหานเนาะ ถนนตัวเมืองนั่นเองเนาะ ในเส้นทางดังกล่าวนี่ก็ออกไปได้ใส่หลายจุดคือกันเนาะ นอกจากจะออกไปใส่ถนนท่าเดื่อแคมของแล้ว ยังออกไปเข้าไปใส่ในตัวเมืองถนนลานช้างก็ได้คือกันเนาะ นี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศล่าสุดเลยเนาะ อยู่ที่ตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ เขตนี่เนาะ ເວລານີ້ກະແມ່ນເປັນເວລາ 16 โมงเนาะ 16 โมงกว่าๆแล้วเนาะ ก็เกือบเข้าว่า 17 โมงแล้ว เป็นบรรยากาศค่ายแลงแล้ว ในระยะนี้ท้องฟ้าก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยแหละเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเดือนพฤษภาจะเข้ามิถุนาแล้วเนาะ จะเป็นระยะหน้าฝนแล้วก็เป็นฤดูของการผลิตพืชผลเนาะ ของชาวกสิกรรมต่างๆเนาะ หรือว่าเป็นฤดูของการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานั่นแหละเนาะ นี่ก็คือจะเป็นสี่แยกไฟแดง ถ้าว่าเฮาขี่ออกไปซื่อพุ้นเนาะ ก็จะแม่นไปใส่แคมของ เลี้ยวขวาก็จะแม่นกลับเข้าไปในขอบเขตตัวเมือง ออกใส่ถนนล้านช้าง เลี้ยวซ้ายก็จะแม่นไปถนนท่าเดื่อม เพื่อมุ่งหน้าออกด่านสากลขัวมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 เวียงจันทน์หนองคายนั่นเองเนาะ แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้จะพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศตามเส้นทางดังกล่าวนี้ จะโค้งกลับเข้าไปในตัวเมืองแล้วออกไปนอกตัวเมืองเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งภาพบรรยากาศนี้ไปนำกันเนาะ พุ้นเนาะ ทางด้านนั้นก็จะแม่นเป็นภัตตาคารแม่ของเนาะ ติดกับแคมของเลย แล้วก็ถัดต่อไปพุ้น จากภัตตาคารแม่ของก็จะแม่นเป็นโฮงแฮมดอนจันนั่นเองเนาะ จุดนี้ถ้าว่าเฮาเลี้ยวทางก้ำขวาก็จะแม่นไปใส่ถนนคูเวียงเนาะ ออกไปใส่แถวศูนย์การค้าต่างๆพุ้นเนาะ อย่าอยู่พุ้น ถ้าว่าเฮาขี่ไปซื่อนี่ก็จะแม่นออกไปใส่ทางด้านของวัดเนาะ วัดศรีเมืองเนาะ วัดเจ้าแม่ศรีเมืองพุ้นแหละเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งพุ้นนำกันเลย ผู้ท้องฟ้าก็มืดๆครึ้มๆเนาะทุกคน แต่ว่าท่านผู้ชมเนาะ รับชมอยู่ทางภาคพื้นใดของนครหลวงเวียงจันทน์บ่ หรือว่าอยู่ สปปลาว ทางภาคเหนือภาคใต้ ก็ช่วยคอมเมนต์เอาไว้ให้แหน่เด้อว่าบรรยากาศหรือว่าอยู่ท้องถิ่นของท่านนั้นมีบรรยากาศเป็นแนวใด ฝนตกแล้วหรือยังเนาะ ได้มีการหว่านกล้าเฮ็ดข้าวนาปีแล้วหรือยังเนาะ แต่ว่าหลายท้องถิ่นเนาะ ในนครหลวงเวียงจันทน์นี่ ในขอบเขตที่เป็นชานเมืองเนาะ บางบ่อนเนาะ เพิ่นก็ได้มีการหว่านกล้าแล้วก็หว่านข้าวเนาะ บางจุดก็จะเฮ็ดแบบว่าเป็นนาหว่านเอาเนาะ จะบ่ได้เป็นนาดำ บางจุดก็จะเป็นนาดำเนาะ แล้วก็เฮาก็จะเห็นได้เนาะ หากเฮาขึ้นไปทางแขวงเวียงจันทน์ ออกจากตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ไปตามเส้นทางเลขที่ 10 หรือว่าเส้นทางเลขที่ 13 เหนือ ก็จะเห็นเนาะว่าประชาชนบางท้องถิ่นเนาะ เพิ่นก็ได้มีการเฮ็ดนาหว่าน แล้วก็มีการไถหว่านข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวมีภาพบรรยากาศเป็นแนวใดในมื้อวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้เนาะ ถ้าว่าฝนบ่ตก ท้องฟ้าแจ่มใส หรือว่าจะสามารถเดินทางไปในท้องถิ่นต่างๆได้ จะเก็บภาพบรรยากาศในแต่ละท้องถิ่นเนาะ มาให้ทุกท่านได้รับชมนำกัน ในระยะนี้ถือได้ว่าคึกคื้นแล้วได้เนาะ ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ เกือบว่าบ่เฉพาะแต่ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ เกือบว่าทั่วประเทศลาวเลยก็ว่าได้เนาะ เพราะว่า ການແຜ່ລະບາດຂອງເຊື້ອໂຄວິດ-19 ນັ້ນແມ່ນຫຼຸດລົງ ເກືອບວ່າຕົວເລກນີ້ເຄິ່ງໜຶ່ງຂອງຮ້ອຍເລີຍໄດ໋ເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ເອງເນາະ ຕົວເລກຂອງຜູ້ຕິດເຊື້ອທົ່ວປະເທດມີພຽງແຕ່ 51 ຄົນເນາະ ຂອງມື້ວັນທີ 20 ພຶດສະພາ ປີ 2022 ນີ້ ຖືວ່າເປັນສັນຍານທີ່ດີແລ້ວ. ຈັ່ງໃດກໍລຸ້ນຈະໃຫ້ມີຕົວເລກຫຼຸດລົງມາທີ່ 0 ຄົນຕໍ່ມື້ນັ້ນເອງເນາະ. ນີ້ຂອບເຂດນີ້ກໍຈະແມ່ນເປັນບຶງຂະຫຍອງເນາະ. ນີ້ເສັ້ນທາງດັ່ງກ່າວນີ້ ແຖວນີ້ກໍຈະເປັນເສດຖະກິດການຄ້າເນາະ. ເວົ້າເລື່ອງການຄ້ານີ້ກໍຈະຄ່ອນຂ້າງວ່າຈະຫຼາຍໄດ໋ເນາະ. ແຖວນີ້ມີຮ້ານຂາຍເຄື່ອງສົ່ງ ຂາຍເຄື່ອງຍ່ອຍ. ກາຍບ້ານບຶງຂະຫຍອງມາກໍຈະແມ່ນບ້ານພະໄຊເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນສີ່ແຍກໄຟແດງຄືກັນອີກຈຸດໜຶ່ງເນາະ. ຖ້າວ່າເຮົາຂີ່ໄປຊື່ພຸ້ນເນາະ ກໍຈະແມ່ນເຂົ້າຕົວເມືອງ ອອກໃສ່ຖະໜົນລ້ານຊ້າງເນາະ. ນີ້ວັດສີເມືອງກໍທາງດ້ານໜ້າພຸ້ນເນາະ. ຖ້າວ່າເຮົາລ້ຽວທາງກ້ຳຂວາມືເນາະ ກໍຈະແມ່ນອອກໄປໃສ່ຖະໜົນຄູວຽງເນາະ ອອກໄປໃສ່ສູນການຄ້າຕ່າງໆເນາະ. ລ້ຽວກ້ຳຊ້າຍກໍຈະແມ່ນອອກໄປໃສ່ຖະໜົນແຄມຂອງນັ້ນເອງເນາະ. ຖ້າວ່າເຮົາຈະໄປແຄມຂອງກໍໃຫ້ລ້ຽວຊ້າຍເນາະ, ຖ້າວ່າເຮົາຈະໄປຊື່ພຸ້ນກໍຈະແມ່ນອອກໃສ່ຖະໜົນລ້ານຊ້າງນັ້ນເອງເນາະ. ນີ້ເນາະ ບັນຍາກາດຍາມຄ້າຍແລງໆແບບນີ້ ທຸກຄົນກໍຈະເຫັນໄດ້ເນາະວ່າການສັນຈອນຢູ່ໃນຕົວເມືອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະແໜ້ນອັດເນາະ ໃນບາງຈຸດບາງບ່ອນ ແລະວ່າມັນກະຮູ້ສຶກວ່າບາງຫູບາງຕາເນາະ ເພາະວ່າໃນໄລຍະນີ້ເອງເນາະ ທັງລາຄານ້ຳມັນເນາະ ຢູ່ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນີ້ແມ່ນຂຶ້ນ ແລ້ວບວກກັບນ້ຳມັນເອງກະບໍ່ມີຂາຍທົ່ວທຸກປ້ຳເນາະ, ມີບາງຈຸດເທົ່ານັ້ນເອງເນາະທີ່ມີຂາຍ ເພາະເນື່ອງຈາກວ່າເຮົາເນາະບໍ່ສາມາດສະໜອງນ້ຳມັນນີ້ໄດ້ທົ່ວເຖິງທຸກປ້ຳເນາະ, ມັນກະເກີດເປັນວິກິດຫັ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ໃນໄລຍະນີ້ ນັບຕັ້ງແຕ່ມື້ວັນທີ 9 ພຶດສະພາທີ່ຜ່ານມາເນາະ ຈົນຮອດປັດຈຸບັນນີ້ເລີຍເນາະ ໃນເລື່ອງຂອງການນຳເຂົ້ານ້ຳມັນນີ້ບໍ່ພຽງພໍກັບຄວາມຕ້ອງການຂອງປະຊາຊົນ ແລ້ວບວກກັບໃນໄລຍະນີ້ເອງເນາະ ເປັນໄລຍະທີ່ປະຊາຊົນເນາະ ໃນທ້ອງຖິ່ນຕ່າງໆ ພື້ນທີ່ຕ່າງໆ ໃນເຂດນອກເນາະ ເພິ່ນແຮ່ງເປັນຊ່ວງໄລຍະຜະລິດພືດຜົນເນາະ ກໍຄືການເຮັດໄຮ່ເຮັດນານີ້ເນາະ ຕ້ອງໄດ້ອາໄສນ້ຳມັນເນາະ ເປັນຫຼັກໃນການເຮັດໄຮ່ເຮັດນານີ້ເນາະ. ການໃຊ້ລົດເດີນຕາມ ລົດອີຕອກຫຍັງຕ່າງໆນີ້ເນາະ ໃນການຄາດໄຖຈັ່ງຊີ້ ກໍຖືວ່າເປັນບັນຫາໜຶ່ງເລີຍເນາະ. ຫາກວ່າເຮົາສະໜອງບໍ່ພຽງພໍແລ້ວ ມັນກໍຈະມີຜົນກະທົບໃນເລື່ອງຂອງການຜະລິດພືດຜົນນັ້ນເອງເນາະ. ບ້ານນີ້ກໍຈະແມ່ນເປັນບ້ານພະໂພເນາະ. ນີ້ບັນຍາກາດຍາມຄ່າຍແລງກໍຈະເຫັນປະມານນີ້ເລີຍ ແຖວຕ່າງໆເລີຍເນາະ. ການຄ້າການຂາຍກໍແມ່ນເປັນເລື່ອງປົກກະຕິແລ້ວເນາະ, ຮ້ານຄ້າຫຍັງເພິ່ນກໍກັບມາເປີດປົກກະຕິ, ໂຮງແຮມ ຮ້ານອາຫານບັນເທີງກິນດື່ມ ກໍແມ່ນກັບມາເປີດປົກກະຕິແລ້ວເນາະ ຢູ່ໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ເພາະວ່າເພິ່ນໄດ້ມີການເປີດປະເທດຕ້ອນຮັບນັກທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່າຊາວຕ່າງປະເທດທີ່ມີຈຸດປະສົງຈະເດີນທາງເຂົ້າມາທ່ອງທ່ຽວໃນ ສປປ ລາວ ຫຼືວ່າເດີນທາງມາເຮັດທຸລະກິດຢູ່ໃນບ້ານເຮົາ ກໍສາມາດເດີນທາງເຂົ້າມາໄດ້ແລ້ວເນາະ. ແຕ່ວ່າເງື່ອນໄຂກໍຈະຕ່າງຈາກແຕ່ກ່ອນເນາະ, ຕອນທີ່ມີ ການແຜ່ລະບາດຂອງໂຄວິດນັ້ນກໍຕ້ອງມີຄວາມຫຍຸ້ງຍາກແດ່ ແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນນີ້ມັນສະດວກສະບາຍແລ້ວເນາະ ມີພຽງແຕ່ພາສປອດ ແລ້ວກໍບັດສັກວັກຊີນເນາະ ເປັນເອກະສານຢັ້ງຢືນກ່ຽວກັບການເຮົາສັກວັກຊີນປ້ອງກັນພະຍາດໂຄວິດ-19 ນັ້ນແຫຼະເນາະ ແລ້ວກໍເອກະສານເລັກໆນ້ອຍໆ ສອງສາມຢ່າງນີ້ແຫຼະເນາະ. ອັນນີ້ເນາະ ກໍຈະເປັນທາງດ້ານປະຕູໂຂງເຂົ້າທາງວັດສີເມືອງອີກດ້ານໜຶ່ງເນາະ ຈະເປັນທາງດ້ານຫຼັງນີ້ ຂອບເຂດບໍລິເວນນີ້ກໍຖືວ່າປ່ຽນແປງໄປຫຼາຍເຕີບໄດ໋ເນາະ ຕ່າງແຕ່ເກົ່າແຖວໆນີ້ເພິ່ນກໍປິດຮ້ານຄ້າ ປິດໃນເລື່ອງຂອງການບໍລິການຕ່າງໆເນາະ ແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນນີ້ກໍແມ່ນກັບມາເປີດໃຫ້ປົກກະຕິແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ໃນເສັ້ນທາງເສັ້ນນີ້. ໂອ້ ກໍຖືໄດ້ວ່າດີແລ້ວເນາະ ກໍຄ່ອຍໆໄປເລີຍເນາະ ຄ່ອຍໆຟື້ນໂຕໄປໃນໄລຍະນີ້ ກະເພິ່ນຫາກະມີການມາດຕະການຜ່ອນຜັນເປີດທຸກຢ່າງແລ້ວເນາະ ກະຫາກະຜ່ານມາໄດ້ແຕ່ອາທິດກວ່າໆເນາະ 2 ອາທິດນີ້ເອງເນາະ ກະຕ້ອງເບິ່ງໃນອີກໄລຍະຍາວອີກຕື່ມວ່າຈະເປັນແນວໃດ ເພາະວ່າໃນໄລຍະນີ້ຮູ້ສຶກວ່າເສດຖະກິດຂອງ ສປປ ລາວເຮົານີ້ແມ່ນຝືດເຟືອງອີ່ຫຼີເນາະ ຝືດອີ່ຫຼີໄດ໋ເນາະ. ອັນນີ້ເນາະ ຈະແມ່ນເປັນໂຮງຮຽນພຽວວັດເນາະ ເພິ່ນຈະສ້າງອາຄານໂຕໃໝ່ເນາະ ທາງດ້ານນີ້ກໍແມ່ນມີຄວາມຄືບໜ້າໄປໄດ້ຫຼາຍເປີເຊັນແລ້ວນະ. ຕອນນັ້ນກໍໄດ້ພາທຸກຄົນມາເບິ່ງແລ້ວເນາະ ກ່ຽວກັບການສ້າງໂຮງຮຽນພຽວວັດນີ້. ອັນນີ້ກໍຈະແມ່ນເປັນເກົ້າຍອດເນາະ ນີ້ ເສັ້ນທາງເສັ້ນນີ້ເປັນເສັ້ນທາງຂາລ່ອງເດີທຸກຄົນ ເສັ້ນທາງຂານີ້ເດີ ເປັນທາງຂາລ່ອງເນາະ ຂາກັບກໍແມ່ນອີກຟາກໜຶ່ງເນາະ. ຖ້າວ່າເຮົາມາແຖວບໍລິເວນແຄມຂອງນີ້ເນາະ ມາຕາມເສັ້ນທາງນີ້ໃຫ້ລະມັດລະວັງໜ້ອຍໆໜຶ່ງເດີ ໃນເລື່ອງຂອງການນຳໃຊ້ເສັ້ນທາງແຖວນີ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນຈະມີທາງຂາຂຶ້ນ ແລະກະຂາລົງເນາະ ຢາກຈະໃຫ້ລະວັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າຄັນເຮົາມາຜິດນີ້ ຖືກເຈົ້າໜ້າທີ່ເດ້ເນາະ ເພິ່ນປັບໃໝແທ້ເດ້ເນາະ. ຫາວ່າເຮົາມາບໍ່ຖືກເສັ້ນທາງນີ້. ໂອ້ ຝົນຈະຕົກແລ້ວເນາະ ຕົກອີ່ຫຼີແລ້ວມື້ແລງນີ້ເນາະ. ໃຄແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເປັນມື້ວັນສຸກແດ່ເນາະ. ຖ້າວ່າເຮົາໄປຊື່ພຸ້ນກໍຈະແມ່ນໄປສະໜາມບິນສາກົນວັດໄຕ ລ້ຽວທາງກ້ຳຊ້າຍມືກໍຈະແມ່ນໄປຫໍຄຳ ລ້ຽວທາງກ້ຳຂວາກໍຈະແມ່ນອອກໄປໃສ່ປະຕູໄຊນັ້ນເອງເນາະ ຫຼືວ່າອອກໄປໃສ່ພະທາດຫຼວງວຽງຈັນເນາະ. ນີ້ເນາະ ເສັ້ນທາງນີ້ ທາງດ້ານໜ້ານີ້ກໍຈະແມ່ນເປັນຖະໜົນລ້ານຊ້າງ ຕໍ່ອອກໃສ່ຖະໜົນໄກສອນພົມວິຫານເນາະ. ມືດໆຄຶ້ມໆ <laughs> ຄືຝົນຈະຕົກເນາະ. ຄລິບວິດີໂອນີ້ກະແມ່ນຖ່າຍໃນມື້ວັນທີ 20 ເນາະ ພຶດສະພາ ປີ 2022 ກໍຄືເປັນຄລິບໃໝ່ໆສົດໆເລີຍແຫຼະເນາະ. ຂອບເຂດແຖວນີ້ຈະມີໄຟແດງຄ່ອນຂ້າງວ່າຈະຫຼາຍເນາະ ມັນກະມີຢູ່ສີ່ແຍກຄ່ອນຂ້າງວ່າຈະຫຼາຍເລີຍ. ຂີ່ໄປແປັບດຽວແປັບດຽວເນາະ ປຶດໜຶ່ງກະຮອດແລ້ວເນາະ ກະຄືຮອດໄຟແດງ.
ໃນຂອບເຂດບໍລິເວນແຖວນີ້ກໍຈະມີເປັນເຮືອນພັກ, ໂຮງແຮມ, ຮ້ານກິນດື່ມ, ຮ້ານອາຫານ, ທະນາຄານເນາະ, ບໍລິສັດຕ່າງໆກໍຢູ່ນີ້ຫຼາຍເນາະ. ຖະໜົນລ້ານຊ້າງນີ້ເນາະ, ບໍລິເວນຂອງຖະໜົນລ້ານຊ້າງນີ້ຈະມີເປັນໂຮງແຮມຂອງ ບໍ່ແມ່ນໂຮງແຮມເນາະ, ມີທະນາຄານນີ້ເນາະ ເປັນຂອງຄົນຕ່າງປະເທດເນາະ ທີ່ເພິ່ນມາເຮັດສາຂາຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນນີ້ຄ່ອນຂ້າງວ່າຈະຫຼາຍເລີຍເນາະ. ໂດຍສະເພາະທີ່ພົ້ນເດັ່ນເຮົາກໍຈະເຫັນແມ່ນເປັນທະນາຄານຂອງປະເທດໄທເນາະ ທີ່ເພິ່ນມາເປີດສາຂາຢູ່ນີ້ ມີພານິດ, ກຸງສີ, ກຸງເທບ ຫຼາຍໆເລີຍແຫຼະເນາະ. ນີ້ຂອບເຂດບໍລິເວນນີ້ ຖະໜົນເສັ້ນນີ້ກໍຈະເປັນອີກຈຸດໜຶ່ງເນາະ ທີ່ແບບວ່າຂີ່ລົດມາເທື່ອໃດແລ້ວຈະແປກຫູແປກຕາເລີຍເນາະ. ມັນຈະມີຕຶກອາຄານທີ່ແບບຮູບຊົງທີ່ແຕກຕ່າງຈາກຈຸດອື່ນແດ່ເນາະ ໃນຂອບເຂດນີ້. ອັນນີ້ກໍຈະແມ່ນເປັນໂຮງແຮມລາວພລາຊາເນາະ ຈຸດດ້ານນີ້. ສ່ວນຝັ່ງທາງດ້ານນີ້ກໍຈະແມ່ນເປັນຫໍວັດທະນະທຳແຫ່ງຊາດເນາະ ຈະຢູ່ນີ້. ຖັດຈາກນີ້ໄປກໍຈະແມ່ນເປັນເຊັນເຕີພອຍສີຫອມເນາະ ເປັນຈຸດສຸມກ່ຽວກັບອາຫານແຄມທາງ ອາຫານພວກທີ່ເພິ່ນມາຂາຍຍາມກາງຄືນຫັ້ນເນາະ ຈະເປັນຖະໜົນຄົນຍ່າງນັ້ນລະເນາະ. ກາງຍາມມື້ແລງນີ້ ບັນຍາກາດນີ້ຄ່ອນຂ້າງວ່າຈະດີ ແລະ ຄຶກຄື້ນຫຼາຍເນາະ ໃນຕອນຄ້າຍແລງຢູ່ທີ່ເຊັນເຕີພອຍນັ້ນ. ຈະພາທຸກຄົນຂັບລົດໄປເລື້ອຍໆເນາະ ຊົມພາບບັນຍາກາດໄປເລື້ອຍໆ ແບບນີ້ ຈຸດນີ້ ນີ້ ຄ່ອຍໆຟື້ນໂຕກັບມາເນາະ. ໂອ້ ຄືມາອີ່ຫຼີ ໂອ້ ຂ້າມມາແຕ່ຝັ່ງຂອງທາງກ້ຳປະເທດໄທພຸ້ນເນາະ ທາງຝັ່ງໜອງຄາຍພຸ້ນເນາະ ຂີ້ເຝື້ອມັນໄຫຼມາທາງດ້ານນັ້ນ. ໃຫ້ຮອດບ້ານກ່ອນເດີ ແລ້ວຄ່ອຍຕົກເດີເນາະ. ແຖວໆນີ້ຈະມີພວກຕິ່ມຊຳເນາະ ເປັນໝີ່ກ້ຽວ ເປັນປີ້ງຈືນຈີ່ນີ້ຫຼາຍໆເລີຍເນາະ. ນີ້ໄປຊື່ສະໜາມບິນເນາະ ລ້ຽວທາງກ້ຳຂວາກໍຈະແມ່ນອອກທົ່ງຂັນຄຳເນາະ. ດຽວຈະພາທຸກຄົນໄປທາງຖະໜົນ ອອກໄປໃສ່ທົ່ງຂັນຄຳເນາະ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງເທື່ອເນາະ. ແຖວນັ້ນຈະລ້ຽວທາງກ້ຳຂວາມືເນາະ. ໂອ້ ນີ້ບັນຍາກາດສ່ວນນີ້ ວິດີໂອນີ້ກໍຈະເປັນການນຳພາທຸກຄົນເນາະ ຂັບລົດເລາະບາງຈຸດໃນຕົວເມືອງວຽງຈັນເນາະ ມາເບິ່ງພາບບັນຍາກາດໃນເລື່ອງການປ່ຽນແປງໄປຕ່າງໆນັ້ນແຫຼະເນາະ. ຫາກວ່າທ່ານໃດທີ່ຈະມີຈຸດປະສົງເດີນທາງມາທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຫຼືວ່າມາເດີນທາງມາທ່ຽວ ສປປ ລາວ ມາໃນໄລຍະນີ້ອາກາດດີທີ່ສຸດເລີຍເດ້ທຸກຄົນເນາະ. ມາໃນໄລຍະນີ້ຄ່ອນຂ້າງວ່າຈະ ໄປທາງພາກເໜືອก็ดี ໄປທາງພາກໃຕ້ก็ดี ຫຼືວ່າຈະໄປທ່ຽວທາງດອນໂຂງ ດອນເດດ ຫຼືວ່າດອນຄອນຈັ່ງຊີ້ ທາງພາກໃຕ້ນີ້ ໂອ້ ຄັກເລີຍเนาะ ຄືຂ້ອຍเนาะ ໄດ້ພາທຸກຄົນໄປທ່ຽວຕອນນັ້ນ ບັນยากาศดีๆเนาะ ຖ້າວ່າໄປຊ່ວງນີ້ເປັນຊ່ວງໄລຍະທີ່ປະຊາຊົນເພິ່ນມີການເຮັດການຜະລິດພືດຜົນນີ້เนาะ ຄັກเนาะ ໄປໃຊ້ວິຖີຊີວິດ ແລ້ວຕອນນີ້ກະມີຝົນຕົກມາ ແລ້ວເພິ່ນກະມີການຫາປູຫາປາຈັ່ງຊີ້ ໄປກິນປາສົດໆเนาะ ຈາກທີ່ເພິ່ນຫາຂຶ້ນມານີ້ ໂອ້ ຄັກເລີຍเนาะທຸກຄົນเนาะ ຄືອາທິດທີ່ຜ່ານມາກໍໄດ້ພາທຸກຄົນໄປທ່ຽວ meuang feuang เนาะ ແຕ່ວ່າຄລິບວິດີโอ meuang feuang ກໍຍັງລົງບໍ່ເບິດໄດ້เนาะ ຍັງມີອີກเนาะ ດຽວຈະໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຮັບຊົມກັນວ່າບັນยากาศดี meuang feuang ກໍໄດ້เนาะ ທາງພາກເໜືອຂອງລາວເຮົາໃນໄລยะນີ້ເໝາະທີ່ສຸດเนาะ ການມາທ່ຽວ ແນະນຳໄດ້ເລີຍເດີທຸກຄົນ ຖ້າວ່າທ່ານໃດທີ່ສົນໃຈຈະເດີນທາງມາ ມາໄດ້ເລີยเนาะ ໃນໄລยะນີ້ ການໄປການມາກະແມ່ນສະດວກສະบายແລ້ວเนาะ ແถวນີ້ກໍຈະແມ່ນໄປเนาะ ອອກໄປໃສ່ໂຮງກາຍະສິນเนาะ ເສັ້ນທາງແຖວໆນີ້ ມື້ນີ້ເປັນມື້ວັນສຸກ ເປັນມື້ອັນຫວຍລາວອອกเนาะ ຫຼືວ່າເລກລາວອອກນັ້ນແຫຼະ ຜູ້ໃດທີ່ມັກໃນເລື່ອງຂອງການສ່ຽງโชค ມັກໃນເລື່ອງຂອງການສ່ຽງດວງ ກໍລອງເບິ່งเนาะ ສຳລັບຂ້າພະเจ้าเอง เบาเขียวเองนี่ก็ເອົາປະຈຳໄດ້เนาะ ທິດໜຶ່ງອອກหวยนี่ก็ 3 มื้อเนาะ ก็วันจันทร์ พุธ ศุกร์นี่ ເອົາທຸກງວດໄດ້เนาะ ແຕ່ก็ถามว่าเคยຖືกบ่ บ่เคยຖືกเนาะ ນີ້ເຮົາກໍຈະເລີ່ມເຫັນແລ້วเนาะ ยามค่าแลงແບບນີ້ ກໍບັนยากาศກໍຈະເປັນປະມານນີ້ແຫຼະเนาะ ເພິ່ນກໍອອกມາຂາยของกิน ขายขนมຈັ່ງຊີ້ ກໍຈະເຫັນກັນຢູ່ເປັນປະຈຳเนาะ ໃນตามสายทางของนครหลวงเวียงจันทน์ ก็จะเห็นแบบนี้เรื่อยอยู่เรื่อยเลยเนาะ สี่แยกจุดนี้ ນີ້ ຖ້າເຮົາອອກໄປຊື່ພຸ້ນเนาะ ก็จะแม่นໄປໃສ່ໂຮງກາຍະສິນ ຖ້າວ່າເຮົາລ້ຽວທາງກ້ຳຂວາມືเนาะ ก็จะแม่นໄປກັບອອກໄປໃສ່ຖະໜົນໄกສອນພົມວິຫານเนาะ ອອກໄປໃສ່ສູນການຄ້າທົ່ງຂັນຄຳเนาะ ຢູ່ທາງກ້ຳຂวามือเฮานี่ก็แม่นເປັນສູນການຄ້າທົ່ງຂັນຄຳเนาะ ນີ້ບັนยากาศແບບນີ້ກໍຈະເປັນໂມງເລັ່ງດ່ວນຂອງຫຼາຍໆຄົນ ກໍຈະປະມານນີ້ ທຸກຄົນກໍຄ່ອນຂ້າງວ່າຈະຮູ້ສຶກວ່າຈະຟ້າວໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ເพราะว่าเนื่องจากว่าทุกคนก็ตื่นກ່ຽວກັບຝົນຟ້າที่จะตกຈັ່ງຊີ້ນະ ທຸກຄົນກໍຟ້າວໆໃນການที่จะเดินทางกลับบ้านเนาะทุกคน ທ້ອງຟ້າມືດອີ່ຫຼີเนาะ ກະຍັงมีอีกหลายๆจุดเนาะ ที่จะพาทุกคนเดินทาง หรือว่าขับรถเลาะในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์แบบนี้ หรือว่าจะสามารถแนะนำหรือคอมเมนต์เข้ามาตื่มได้เนาะ ว่าอยากจะให้พาไปเบิ่งจุดใด แต่ว่ายังติดหนี้ของท่านผู้ชมผู้หนึ่งอยู่เนาะ ท่านหนึ่งที่เพิ่นได้แนะนำเอาเข้ามาในวิดีโอผ่านมาว่าให้พาไปเบิ่งอยู่เมือง หาดทรายฟองเนาะ อยู่แถวบ่อโอบ้านฮอมพู้นแน่เนาะ กะยังบ่ทันได้ไปเนาะ เพราะว่ากะจั่งซี้แหละเนาะ สิไปตอนใดฝนตกตอนนั้นเนาะ ทิดวังกี้นี่ก็ว่าสิพาไปแล้ว กำลังจะออกไป ฝนตกมาเนาะ ไปบ่ได้ ก็ยังติดหนี้เพิ่นไว้อยู่เนาะ แต่ก็ยังจะมาใช้หนี้อยู่เด้อเนาะ แถวนี้ก็จะแม่นเป็นบ้านทงตูมเนาะ นี่บรรยากาศของบ้านทงตูมเนาะ ส่วนหลายแล้วเนาะ หากว่าท่านใดเนาะที่มีดินแคมทาง หรือว่ามีเป็นตึกอาคารแคมทางนี่ก็ค่อนข้างว่าจะได้เปรียบเนาะ ในเรื่องของการเฮ็ดธุรกิจต่างๆ ค้าขายเนาะ ถัดจากทงตูมมาก็จะแม่นเป็นบ้านดงเมี่ยงแล้วเนาะ แถวๆ นี้ ทางด้านนี้ก็จะแม่นเป็นสี่แยกไฟแดงโฮงกายสิน เดี๋ยวจะเลี้ยวทางก้ำขวามือเนาะ ก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอนี้นำกัน เพราะว่าจะเดินทาง อันนี้บ่าวเขียวเองก็จะเดินทางกลับบ้านคือกันเนาะ ก็ออกไปอีกเส้นหนึ่งพุ้นแหละเนาะ ในบางครั้งเฮาเข้ามาตัวเมืองเองก็ยังหลงเด้ นี่เนาะทุกคน ทางด้านนั้นก็จะแม่นเป็นโฮงกายสิน ก็เพิ่นก็มีการซ่อมแปลงบูรณะแล้วเนาะในระยะนี้ เพราะว่าหลายๆ สถานที่ก็ปิดในช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19 เนาะ ปัจจุบันนี้สวนประตูไซเนาะก็ยังขึ้นบ่ได้เทื่อเนาะ จากที่ได้สอบถามผู้คนที่เพิ่นเดินไปมาเนาะ ก็อยากจะพาทุกคนเนาะไปขึ้นประตูไซเบิ่งวิวของนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ เพราะว่าบ่ได้ขึ้นมานี่ก็แม่นนับตั้งแต่เพิ่นปิดเนาะ นับแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 พุ้นแหละเนาะ ก็บ่ได้พาทุกคนไป ไฟแดงจุดนี้ ถ้าว่าเฮาเลี้ยวทางก้ำขวามือก็จะแม่นไปทงสังนางนะ ถ้าว่าขี่ออกไปซื่อพุ้นก็จะแม่นออกไปโพนต้องจอมมณี ลัดออกไปใส่เมืองไซธานี กลับออกนอกเขตตัวเมือง ออกไปใส่เขตชานเมืองเนาะ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะพาทุกคนมาเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศในช่วงระยะนี้เนาะ ก็เห็นได้ว่าการสัญจรเนาะอยู่ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ในเวลานี้เนาะ นับตั้งแต่ 16 โมงหา 17 โมงขึ้นไปจนฮอด 19 โมงนี่ ในช่วงระยะ 2 หา 3 ชั่วโมงนี่ก็การสัญจรก็แม่นหลายพอสมควรเนาะ ในระยะนี้ เอา อันนี้ก็จะเป็นคลิปอีกหนึ่งคลิปวิดีโอเนาะ ที่ได้พาทุกคนมาเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศแบบนี้ หากว่าท่านใดมักแบบนี้ก็ให้กดไลค์ หรือบ่มักก็กดไลค์เป็นกำลังใจตื่มเนาะ ฝากทุกคนติดตามตื่ม และมีตัวใดผิดพลาดก็คอมเมนต์แนะนำไว้ตื่มเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะขออนุญาตเนาะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ เอาไว้พ้อกันใหม่ในวิดีโอถัดไป